เอา Veneer แบบนี้แหละ ดูแล้วเหมือนเกิดมาแล้วสวยเลย โอเค เอาแบบธรรมชาติ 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 ขอบคุณค่ะ อืม อืม เอาแบบธรรมชาติ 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 อืม สีแบบ อ๋อ ขอรับสายก่อนนะคะ โอ้
ฮัลโหลมาทำ Veneer แล้วเหรอ
ไม
เอาแบบขาววิ้งสะใจมองเห็นแต่ไกลไปเลยนะเชื่อฉัน
่ โอเค ได้ เอาแบบขาวสะใจไปเลยค่ะ
ค่ะ นี่คือเหตุการณ์จริงที่คนไข้ทำ Veneer มักเจอไขว้เขวเพียงนิดเดียว อาจได้งานที่ไม่ถูกใจก็ได้นะคะ อยากได้แบบที่ตัวเองชอบ แต่ก็อยากให้ดูดีในสายตาคนอื่นด้วย เป็นปัญหาโลกแตกของคนทำ Veneer เลย เพราะไม่รู้ว่าแล้วแบบไหนคือแบบที่เหมาะกับเราที่สุด แต่ที่ Belix Dental แตกต่างกว่าใคร เพราะทำ Veneer ที่นี่สามารถค้นพบสิ่งที่เป็นตัวเราที่สุดได้ ด้วยบริการทำ Veneer เทียบทั้งสองประเภท ตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกวิธีขึ้นชิ้นงาน ไปจนถึงการลองวัสดุทั้งแบบธรรมชาติและแบบขาวทึบ ทุกเรื่อง Veneer Belix Dental มีทางออกเสมอ เข้ามาปรึกษากับเราได้ทุกเมื่อนะคะ